สวัสดีครับผม Nabomb เอง คลิปนี้เรามาดูกันว่า 5 ตัวละครยุคเก่าที่ปัจจุบันนี้ยังเล่นได้ ตัวละคร4ดาวที่ใครๆก็รู้ว่าสามารถหาได้ง่าย และนอกจากหาได้แล้ว ยังจะสามารถทำกลุ่มดาวได้อีก ถือว่าเป็นหนึ่งในทางเลือกที่ยังไงก็ต้องมีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าตัวละครเก่าๆนั้นที่สามารถยังหยิบมาเล่นได้นั้น จนถึงปัจจุบันไม่ใช่แค่ความโกงตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ ถึงแม้ว่าจะมีตัวอื่นที่เข้ามาแทนที่ แต่ถ้าเรานั้นยังไม่มีทีมที่สามารถหยิบมาเล่นได้ ตัวละครพวกนี้ก็จะเป็นหนึ่งในตัวละครที่จำเป็นนั่นเอง มาดูกันครับว่ามีตัวอะไรบ้าง ขอเริ่มจากตัวละครธาตุไฟฟ้าที่ใช้ดาบ ชิโนบุเป็นตัวละครธาตุไฟฟ้าที่เป็นตัวละครที่ออกมาครั้งแรกนั้น ไม่มีทีมให้น้องเลย แต่หลังจากการมาของธาตุไม้ทำให้เกมได้เปลี่ยนไป ต่างคนต่างหยิบขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากความสามารถในการแปะไฟฟ้านอกสนาม โดยที่ตัวเองนั้นเป็นจุดศูนย์กลางที่คอยควบคุมธาตุไฟฟ้าได้ง่าย และนอกจากนี้ยังมีพื้นที่ในการแปะไฟฟ้าที่กว้าง โดยที่พวกเรานั้นไม่ต้องเล็งอีกด้วย นี่เป็นหนึ่งในตัวละครที่คุณมีแล้ว ยินดีด้วยครับ คุณมีตัวละครเก่งประจำทีม เพราะทีมที่น้องเอาไปเล่นนั้น ส่วนมากจะเป็นทีม Hyper Bloom และทีม Quicken Aggravate ซึ่งทีมเหล่านี้จะดึงศักยภาพของตัวละครธาตุไฟฟ้า แล้วธาตุไม้ออกมาได้มากพอสมควร ส่วนข้อระวังของชิโนบุจะเป็นเรื่องของการลดพลังชีวิตของตัวเอง หลังจากใช้ skill ธาตุไป แล้วถ้าใครมีน้องก็ปั้นเถอะครับ เพื่อตัวธาตุไม้ที่เรารัก ต่อมาจะเป็นตัวละครอย่างนายน้อยซิงชิว ซึ่งซิงชิวนั้นจะเป็นตัวละครแปะน้ำนอกสนาม ที่โกงเป็นเบอร์ต้นๆของเกม อีกทั้งปฏิกิริยาของนายน้อยที่ทำได้ นั่นคือเป็นธาตุน้ำที่เป็น base ของเกมนี้อยู่แล้ว โดยที่เรานั้นสามารถเอานายน้อยไปเล่นได้ทุกคอนเทนต์เลย โดยไม่จำกัดทีมว่าทีมนั้นจะเป็นทีม freeze แช่แข็ง ทีม Vaporize หรืออาจจะเป็นทีมอย่าง Electro Charge แต่ถ้าจะให้ดีจริงๆ เล่นทีม Hyper Bloom เถอะครับ นี่คือหนึ่งในตัวละครที่ถ้ามีแล้วไม่ปั้นน่าเสียดายมากๆเลย เป็นตัวละครที่ไม่ต้องดันขึ้นเลเวล 90 ก็มีประโยชน์มากแล้ว ไหนจะเรื่องของการป้องกัน damage และการกระเด็นจากดาบน้ำที่ป้องกันรอบตัว ยังคอยรักษาและฟื้นฟูพลังชีวิตบางส่วนเล็กน้อย ถ้าเป็นไปได้อยากให้บิวขึ้นนะครับ ข้อเสียหลักๆของน้องคือท่าไม้ตายที่จ่ายค่าร่ายเยอะ ดังนั้นต้องทำฟื้นฟูเยอะๆ เพื่อที่จะทำให้ท่าไม้ตายนั้นใช้งานได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ตัวละครที่ 3 จะเป็นเทพไฟในอดีตอย่างเบนเน็ต ถ้าผู้เล่นยุคเก่าก็คงจะเคยได้ยินกันว่า ทุกความสำเร็จย่อมมีเบนเน็ตเสมอ ซึ่งคำโฆษณานั้นไม่เกินจริงเลย เพราะปัจจุบันนี้มีหลาย ๆ ตัวละครนั้นที่ยังคอยใช้ buff พลังโจมตีของเบนเน็ตอยู่ แล้วถ้าเปรียบเทียบกับยุคเก่านั้น ตัวละครที่ทั้ง buff ทั้ง heal มีแค่ตัวเดียวคือเบนเน็ต เบนเน็ตเป็นตัวละครที่ถ้าทีมคุณนั้นขาด damage ตัวละครนี้มีทั้ง buff ทั้ง heal คุณสามารถหาเบนเน็ตได้เลยครับ นี่คือหนึ่งในตัวละครที่มีอยู่ติด ID แล้วอุ่นใจมากๆ ซึ่งเบนเน็ตนั้นจะ heal แรงตามท่าไม้ตาย และพลังชีวิตของตัวเอง อีกครั้งนี่คือตัวละครที่มี skill ธาตุที่ cooldown ไวมากๆ จึงสามารถเติมพลังงานให้กับเพื่อนๆที่เป็นธาตุไฟได้ โดยที่ไม่มีปัญหาว่าตัวเองนั้นจะพลังงานขาดเลย และกลุ่มดาวของเบนเน็ตนั้น และจะดีอย่างเห็นชัดก็คือ ถ้าใครมีเบนเน็ตแล้ว แนะนำให้เปิดกลุ่มดาวหนึ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ทั้งรับ buff และ heal เพราะถ้าเรานั้นไม่มีเบนเน็ต C1 จะมีข้อจำกัดในการ buff และก็ heal นั่นเอง ตัวละครที่ 4 จะเป็นตัวละครอเนกประสงค์ สื่อเวทใส่แว่น นั่นคือน้องซูโครส ซูโครสเป็นตัวละครสื่อเวทธาตุลม ที่ขี้โกงตั้งแต่เป็นธาตุของตัวเองแล้ว และความพิเศษของน้องคือ สามารถแจกความชำนาญธาตุให้กับทั้งทีมได้ โดยการใช้งานนั้นง่ายมากๆ เพียงแค่เรานั้นทำปฏิกิริยาธาตุเกี่ยวกับธาตุลม เพื่อนๆในทีมนั้นก็จะได้รับความชำนาญธาตุที่ซูโครสมีทั้งหมด 20%ได้แบ่งออกไป โดยที่กลุ่มดาวของซูโครสนั้น จริงๆไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ แต่ถ้าจะเอาให้เล่นง่ายคือ กลุ่มดาวที่ 1 เพราะจะช่วยเรื่องในการเติมพลังงาน จากความสามารถที่ใช้งานได้บ่อยขึ้นของ skill ธาตุของน้องเอง และทีมที่น้องไปนั้นแทบจะไม่มีข้อจำกัดเลยด้วยซ้ำว่าไปกับทีมอะไรไม่ได้บ้าง เพราะว่าทีมไหนนั้นก็ต้องการธาตุลม และน้องนั้นก็สามารถใส่เซต artifact สีลมได้ และการใช้งานนั้นง่ายมากๆ เพียงแค่กระจายธาตุและสามารถสลับตัวออกได้เลย พร้อมทั้งแจกความชำนาญธาตุให้เพื่อนได้อีก ตัวละครนี้ไม่มีไม่ได้แล้ว ตัวละครที่ 5 จะเป็นตัวละคร support ที่ heal ได้ของธาตุไม้ นั่นคือกระต่ายปลาหัวไชเท้า เหยาเหยาเป็นตัวละครที่สามารถได้ทั้ง heal และก็ buff ไปในตัว พร้อมทั้งแปะไม้นอกสนาม โดยที่ปฏิกิริยาธาตุของน้องนั้น คือธาตุไม้ที่มีแค่ธาตุไม้นั้น ก็สามารถทำให้เก่งขึ้นได้ โดยที่พวกเรานั้นไม่จำเป็นที่จะต้องมีตัว heal ตัวอื่นเลยก็ได้ เพราะว่าน้องนั้นทั้ง heal และแปะธาตุไปในตัวหนึ่งในตัวละคร4ดาวที่ปั้นมาแล้ว เรื่องของการผสมธาตุนั้นแทบจะไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าน้องแค่ออกมาใช้ skill ธาตุเรียกกระต่ายออกมาปาหัวไชเท้า แล้วก็สามารถสลับตัวออกได้แล้ว ซึ่งการเล่นของน้องนั้นง่ายมากๆสำหรับคนที่ชอบเล่นผสมธาตุลองไปผสมธาตุไม้ดูก่อนนะครับ เพราะว่าตัวละครนี้ไม่ได้ยากสำหรับการเล่นมากจนเกินไป และมีความเข้าใจง่ายมากๆอีกด้วยหนึ่งตัวเลย และนี่ก็เป็น 5 ตัวละครสำหรับที่ปั้นมาแล้วไว้สำหรับการผสมธาตุและ buff และถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก่อนปิดคลิปอย่าลืมช่วยกันกด subscribe ไลค์แชร์และสามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ